สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอยู่ใน How-to Photoshop กับ เอสเต้ เช่นเคยนะคะ วันนี้เต้ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เห็นรูปน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คงสงสัยว่าเราเอาน้องหมาน่ารักน่ารักแบบนี้มาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีพื้นหญ้าตรงนี้ให้กับน้องหมากันค่ะ เทคนิคนี้นะคะไม่ได้เฉพาะเปลี่ยนสีพื้นหญ้าเท่านั้นนะ ยังสามารถเปลี่ยนสีผนัง เปลี่ยนสีเสื้อตามที่เราต้องการได้ด้วยค่ะ แต่ขอให้เป็นพื้นที่ที่โล่งกว้างนะคะ จะทำให้เราเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนๆมองไปที่แถบด้านบนค่ะ แล้วคลิกคำว่า Image แล้วก็มาที่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวสำคัญของเรานะคะก็คือคำว่า replace color ค่ะ คลิกเลย เราจะได้หน้าต่างของ replace color ขึ้นมานะคะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนค่าตรงนี้เป็น 130 ถึง 140 ค่ะ แต่เต้จะใช้ 140 นะ พิมพ์ไปเลย แล้วทำให้เราเห็นภาพของน้องหมาชัดเจนมากเลยนะคะ ให้เอาเพื่อนๆเห็นตรงสัญลักษณ์มีดดาบตรงนี้ไหมคะ นี่ ให้ไปคลิกในส่วนที่เป็นพื้นหญ้าเท่านั้นนะคะ ให้ใช้คลิกในส่วนที่เป็นพื้นหญ้า ให้พื้นหญ้าของเราเนี่ยมีสีขาวค่ะ คลิกเข้าไปเลย คือส่วนที่เป็นพื้นหญ้านะคะ ก็คือส่วนที่เราต้องการจะเปลี่ยนสีค่ะ เราไม่ควรให้ส่วนอื่นของเราเนี่ยนะคะ เป็นสีขาวไปด้วย นอกจากพื้นหญ้าแล้ว อย่าให้อย่างอื่นเป็นสีขาวไปด้วยนะ เพราะว่าสีที่เข้าไปเปลี่ยนเนี่ย มันจะทำให้เปลี่ยนสีของส่วนนั้นไปด้วย สมมติเพื่อนๆเจอว่าเนี่ยมันไปสีขาวตรงหน้าของ น้องหมาของเรานะคะ ให้เพื่อนๆคลิกตรงที่มันเป็นมีดดาบอันที่เป็นลบนะ ตรงนี้ แล้วก็เอามาคลิกในส่วนที่เป็นส่วนที่เราไม่ต้องการจะเปลี่ยนสีค่ะ คลิกไปเลย จากนั้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆ select ในส่วนที่เป็นหญ้าสีขาวเรียบร้อยแล้วนะ ให้เพื่อนๆมาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดในสีที่เพื่อนๆต้องการอยากจะให้เปลี่ยนเลยนะคะ เต้จะทำเป็นสี ลาเวนเดอร์แล้วกัน เป็นทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ประมาณนี้ใช่เลย แล้วก็คลิกโอเคเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถมาปรับค่าสีได้ตามต้องการอีกนะคะ ในตรงนี้นะคะ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แล้วเราก็จะได้สีแบบใหม่ที่ไม่ใช่สีม่วง พอได้สีดังที่เราต้องการเป็นทุ่งลาเวนเดอร์แบบนี้แล้วนะคะ ก็คลิกโอเคเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้องหมาในทุ่งลาเวนเดอร์เห็นไหมดูสวยแล้วก็กลมกลืนมากๆเลยด้วยสำหรับใครนะคะที่ต้องการนำไฟล์ไปใช้กดที่ไฟล์แล้วก็ Save As อย่าลืมเปลี่ยนสกุลไฟล์เป็น JPEG ด้วยนะคะ วันนี้ How-to Photoshop กับ Estee ก็หมดเวลาลงแล้ว เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่เธอบอกจริงหรือ